สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามช่อง Kho Hod hod นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา guideline combo basic นะครับ ตัว floowandereeze หลังจากที่ไม่มีรูปปั้นลมนะครับผม หรือว่าไอ Statue Wind นะครับผมที่โดนแบนไป ฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยนะครับผมจะพาไปรู้จัก combo ที่มันเล่นได้ใกล้เคียงกัน แต่บอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนกับตัวรูปปั้นลมซะทีเดียวนะครับผม ก็บอร์ดเนี้ยใช้มือสามใบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเล่นไปนะครับผม โดยอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมใช้งาน field ก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากใช้งาน field กด field chain หนึ่งนะครับ จากนั้นโชว์โรบิน่าให้อีกฝ่ายดูนะครับ แล้วก็ move อีเกลนไป normal โรบิน่าเสร็จนะครับ ก็กดเป็น chain หนึ่งนะครับ แล้วก็ chain block ต่อด้วยอีเกลนเพราะว่าเราจะได้ไม่โดนแอสบอสซัมนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้ search นกสตรีขึ้นมือนะครับผม จังหวะนี้นะครับให้ normal ต่อด้วย Eagle นะครับผม กด chain หนึ่งด้วย Eagle นะครับ จากนั้นนะครับ search เอ็มเป็นขึ้นมือนะครับ แล้วก็บูชายันเอ็มเป็นลงเลยครับ บูสองตัวนะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ เอ็มเป็นเป็น chain หนึ่งนะครับ แล้วก็ chain สองด้วยโรบิน่าครับ จากนั้นก็ chain สามนะครับผมต่อด้วยอ่า Adventure นะครับผม Advent นะครับผม Advent of Adventures Move ออกนะครับ แล้วก็ให้ไป search ตัวโทเค็นขึ้นมือนะครับผม จากนั้นนะครับ กลับไปที่ตัว chain หนึ่งนะครับ ก็ไป search กับดักขึ้นมือนะครับผม แล้วก็ให้อ่า normal นะครับผมโทเค็นไปก่อนนะครับ กดเอฟเฟกของโทเค็นนะครับ เก็บ M เป็นขึ้นมือ จากนั้นนะครับให้ normal เป็นสตรีต่อนะครับผม แล้วก็กดเอฟเฟกของสตรี move นะครับ เวทในหลุมออก เพื่อที่จะรอให้โทเค็นสามารถเก็บได้ใน turn หน้าด้วยนะครับ แล้วก็ลง M เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้กดเอฟเฟกของ M เป็นนะครับผม chain หนึ่งแล้วก็ chain สองต่อด้วยสตรีนะครับ แล้วก็ chain สามต่อด้วยโทเค็นที่ผมทำการเก็บทั้งหมดขึ้นมือเลยตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยตรงเนี้ยนะครับผมอยากผมอยากให้อ่ามันถือไว้บนมือมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่น play safe ก็ให้เหลือไว้สักสองตัวนอกเกมก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ผมเป็นคนเล่นโลภอยู่แล้วนะ ก็อยากก็อยากเล่นแบบว่า เออ มีมีของเก็บอยู่ที่ Public Zone ถือไว้บนมือนะมันอุ่นใจกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะ แล้ว แล้วก็ให้ไป search กับดักนะครับ Scary C อันนี้เป็นกับดักใบใหม่นะครับที่ที่ผมใส่เข้ามานะครับผม อ่าอธิบายนิดนึงเนาะบางคนอาจจะไม่รู้เทคของการ์ดใบนี้เพราะว่าไม่เคยมีใครใส่เลยนะตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะขึ้นเพจอะไรก็ตามผมไม่เคยเห็นใครใส่นะแต่ว่าถ้าใครใส่ก็ก็ดีครับเพราะว่าผมก็ใส่เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับคือไอ้ใบนี้บอกว่าเมื่ออีกฝ่ายทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster นะครับในขณะที่เราควบคุม monster ที่สังเวยมานะครับ แล้วก็ไม่มี monster ที่ special summon นะครับผม ให้ทำการ negate summon นะครับผมก็คือทำให้การเชิญนั้นไร้ผล แล้วก็ถ้าทำสำเร็จนะครับ ให้นำ monster ตัวนั้นเนี่ยนะครับกลับขึ้นมือ แล้วหลังจากนั้นนะครับใน turn นี้อีกฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้อีก แต่อีกฝ่ายจะ normal ได้สามครั้งนะครับผมหรือว่าเซตได้สามครั้งใน turn ก็มันดียังไงนะครับผมมันดีในช่วงของ deck ที่แบบอัญเชิญอัญเชิญลิงก์อัญเชิญ synchro หรือว่าอัญเชิญแบบพิเศษแบบอื่นๆนะครับผมที่มันไม่ขึ้น chain นะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดไอ้ ตัวกับดักเคาน์เตอร์ตัวเนี้ยนะครับมันดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะครับแล้วมันก็ทดแทนในส่วนของไอ้ตัวรูปปั้นลมได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีทั้งหมดนะครับผมก็คือแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมันทำไมถึงต้อง search ใบนี้แล้วมันกันเหนียวได้มากแค่ไหน อันนี้มันสามารถ normal ต่อด้วยเอเป็นได้แต่ผมไม่ normal นะครับ เนี่ย turn นี้ผมใช้แค่ effect field normal นะผมยังไม่แบบ อ่า ยังไม่ได้ normal แบบปกติเลยนะครับ ก็หมอบเคาน์เตอร์ไปนะครับ แล้วก็มี Deeming Town ที่สามารถ normal ได้ใน turn อีกฝ่ายแล้วก็สั่งคว่ำได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว Magnificent Map นะครับผม Magnificent Map ที่สามารถอ่า normal ใน turn อีกฝ่ายได้นะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายทำการ normal เราก็เล่นต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ deck list กันนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น deck list ที่เล่นอยู่นะ ถ้าหากว่าใครที่เล่นแบบ เออพวก Master Duel อ่ะ ก็ ก็ใส่หายไอ้นั่น น้อยลงนิดนึงนะ เพราะว่าใน Master Duel ไอ้หายเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่หนึ่งก็ใส่หนึ่งไปนะครับ ส่วนอื่นๆก็ใช้สัดส่วนแบบนี้ได้เลยนะครับผม เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเอ็มเป็นมีโมนาดนะครับ มีไลซ่าโมนาด มีเอเปกนะครับ มีชิปเตอร์ มีแม็กซี่ แล้วก็มีนกอีเกิลสามนะครับสตีสอง โรบิน่าหนึ่งแล้วก็ใส่โทแคนหนึ่งจากนั้นผมก็ใส่ดีดีโคมาแทนไอตัวรูปปั้นลมนะ เพราะว่าไอดีดีโคเนี่ยมันสามารถ search จากโรบิน่าได้ด้วยนะครับ hand trap รวมๆมีอยู่แค่หกใบเท่านั้นนะครับ มี hand trap search ได้หนึ่งใบ ก็ ปกติ ก็ใช้สู้กับหลาย ๆ deck ได้นะครับ คือบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะไป search อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเรา search มาหมดแล้วเราก็ไป search ตัวนี้ แล้วก็มีการใส่ Extra Vergent สามนะครับ มี No More ใส่มา สาม ใบเลยนะครับ เพื่อที่จะรอแหกบอร์ดอีกฝ่ายได้นะครับ มีอ่า Terraforming หนึ่งนะครับ มี Go Sarcophagus หนึ่ง แล้วก็อันนี้ Prosperity โอ ซี จี โลกจริงผมยังใส่ สอง ได้อยู่ ผมก็ใส่ สอง นะ เพราะว่าผมยังเล่นในส่วนของโลกจริงอยู่นะครับ แล้วก็ Pot of Duality ใส่ สาม นะครับผม Call by อันนี้ใส่ สอง แล้วก็อ่าเวท Quick Play Spell สาม นะครับ เวทต่อเนื่อง หนึ่ง แล้วก็เวท field หนึ่ง กับดักใส่ สอง ใบ ก็คืออย่างที่ผมสอนเมื่อกี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ search ได้ สอง ครั้งนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าไม่ได้ search สองครั้งเนี่ย มันก็จะได้แค่อ่าตัว floowandereeze Empen เนาะ แล้วก็มีเป็น Dimming Town นะครับผม แต่จริงๆมันก็มีถ้าถ้ามันไม่ได้สองอ่าสามใบเนี่ย มันก็มีรูปแบบสองใบ combo เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้นิดนึงเนาะเผื่อคนที่แบบยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผม ก็สมมุติไม่มี field มันก็จะเล่นได้บอร์ดน้อยลงนิดนึงนะ ก็นะครับโลลงโรบิน่าไปนะครับ กดโรบิน่าเป็น chain หนึ่งนะครับ search อีกูเลนขึ้นมือนะครับผม อันนี้สอน combo combo เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูดูซ้ำได้แต่เผื่อใครที่เข้ามาดูใหม่แล้วไม่รู้จะได้recap สั้นๆให้นะครับผม อ่ะ จากนั้น e g l e n search Empen นะครับ แล้วก็ sac สองนะครับผม กด Empen เป็น chain หนึ่งนะครับผม แล้วก็กด e g l e n เป็น chain สองนะครับ จากนั้นหยุดก่อนนะครับผม แล้วก็กด field เอ้ยขออภัยครับ กดเวท Quick Play Spell นะครับผม Move นะครับ แล้วก็ให้ไป search เจ้านี่นะครับผมโทเค็นขึ้นมือ แล้วก็ chain สองก็จะเด้งขึ้นมือ แล้วก็ chain หนึ่งนะครับ search field ขึ้นมือนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับไม่ normal นะครับ ให้หยุดก่อนนะครับ ให้แปะ field นะครับ แล้วก็กดเอฟเฟกของ field จากนั้นให้โชว์โทเค็นแล้วก็ไป move t นะครับ normal token แล้วก็เป็น chain หนึ่ง token นะครับ เก็บไปที่ m p e n แล้วก็ให้ chain สองไปที่ Steel นะครับ จากนั้นก็เก็บ Stitch ขึ้นมือนะครับ แล้วก็ normal summon ต่อนะครับ normal Steel ขึ้นอ่าไปที่สนามนะครับ กด chain หนึ่ง move เวท quick play spell แล้วก็ chain สองนะครับ เก็บโรบิน่าขึ้นมือ แล้วก็ normal m p e n ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเป็น m p e n chain หนึ่งนะครับผม chain สองต่อด้วยโทเค็นนะครับ ก็ตรงนี้ให้ search กับดักตัวนี้ขึ้นมือนะครับ เพราะว่ามันจะเก่งกว่าเคาน์เตอร์นะครับผม จากนั้นไม่ต้อง normal ต่อนะ เก็บไว้ normal turn ถัดไปก็หมอบ Dimming Town ไปนะครับ ก็มี Empen ยืนเป็นตัวใหญ่ มี field แล้วก็มีกับดักนะครับ ที่จะสามารถเรียกไลซ่าได้นะครับ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับผม กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้กดติดตามแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครกดติดตามแล้วไม่ต้องกดยกเลิกนะครับผม ช่องของเราเนี่ยยังมีเนื้อหาดีๆนะครับ ที่จะให้เพื่อนเนี่ยได้เข้ามาดูกันอีกเยอะเลยนะครับ โดยช่องของเราก็จะมี replay นะครับผมการสอนเล่นนะครับ แนะนำ deck ติดตามกระแส เมต้ารวมถึงการวิเคราะห์แบบละเอียดด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หากว่าเพื่อนๆชอบนะครับผมรอติดตาม อี พี ถัดไปกันได้เลยสำหรับ อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรนั้นนะครับผมขอให้เพื่อนๆคอยรับชมแล้วก็คอยรับกระดิ่งนะครับผมจากการกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผมเพื่อนๆทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับ ขอต้อนรับผู้ชมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม